เมื่อเราต้องเดินทางช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ ด้วยรถยนต์ไฟฟ้า และเราก็ต้องไปแวะชาร์จตามสถานีชาร์จ แต่เราก็ต้องต่อคิวยาว ที่ชาร์จที่แถมมากับรถก็ใช้เวลาชาร์จนานๆ แต่ถ้าเรามีที่ชาร์จรุ่นนี้นะคะ รุ่น JSAC สามสิบสอง เราก็สามารถที่จะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเราที่บ้านได้เลยนะคะ แต่ที่บ้านญาติหรือว่าบ้านของเราไม่มี power plug อ๋อ แต่รุ่นนี้เขาแถมหัวแปลง power plug มาด้วยนี่ เพราะถ้าใช้หัวแปลง power plug นี้ก็สามารถเสียบชาร์จกับปลั๊กที่บ้านได้เลยค่ะ แต่ถ้าใช้หัวแปลง power plug ตัวนี้ชาร์จกับไฟบ้านต้องปรับกำลังไฟอยู่ที่ไม่เกิน สิบหก แอมป์นะคะ ย้ำไม่เกิน สิบหก แอมป์นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะนำหัวชาร์จของเราไปเสียบกับตัวรถได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเวลาเราเดินทางไปไหนไกลๆอีกแล้วนะคะ แค่เรามีที่ชาร์จรุ่น JSAC สามสิบสอง รุ่นนี้พกติดรถไว้ เราก็สามารถจะชาร์จได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านญาติบ้านตัวเองที่พักโรงแรมต่างๆ สามารถใช้ชาร์จได้หมดเลยค่ะ รุ่นนี้ยังสามารถปรับกำลังไฟได้ถึง สี่ ระดับกันเลยค่ะ ปรับได้ตั้งแต่ สิบ แอมป์ สิบหก แอมป์ ยี่สิบสี่ แอมป์ ไปจนถึง สามสิบสอง แอมป์นะคะ หรือถ้าบ้านไหนมี power plug นะคะ ก็สามารถปรับกำลังไฟสูงสุดได้ถึง สามสิบสอง แอมป์กันเลยค่ะ บ้านใครนะคะไม่มี power plug ก็สามารถใช้หัวแปลง power plug ของเราตัวนี้นะคะ เสียบชาร์จกับปลั๊กที่บ้าน แต่ว่าปรับกำลังไฟได้สูงสุดไม่เกิน สิบหก แอมป์นะคะ JSAC สามสิบสอง ติดรถไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะ ไปหาซื้อได้จาก EV TECH ทุกช่องทางเลยค่ะ